กลางโผห้ากุนซือลุ้นคุมลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อป หลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปได้ประกาศอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้แล้วมีรายชื่อห้ากุนซือพร้อมโอกาสความเป็นไปได้ที่จะมาคุมทีมแอนฟิลด์ หนึ่ง ชาบี้ อลอนโซถือเป็นชื่อแรกที่เดอะคอปนึกออกและอยากให้มาคุมทีมลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปมากที่สุดในตอนนี้เนื่องจากเคยเล่นในทีมแอนฟิลด์ระหว่างปี
พู
สองพันสี่ ถึง สองพันเก้า คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพแต่ที่โดดเด่นสุดๆคือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล
ลีก
สองพันสี่ ถึง สองพันห้า ปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูล นอกจากนี้ผลงานของกุนซือชาวสเปนวัย สี่สิบสอง ปีใช้ไล่เหลือเกินโดยตอนนี้นำเลเวอร์คูเซนนั่งจ่าฝูงบุนเดสลีกาเยอรมัน
นี้
สิบแปด นัดไม่แพ้ใครหลังคุมทีมมาตั้งแต่ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสองปีที่แล้วห้างขายยาจบอันดับที่
ส่วน
หก รวมถึงได้ไปเตะยูฟ่ายูโรปาลีกนอกจากนี้แม้ชาบีมีสัญญากับเลเวอร์คูเซนถึงปี
จน
สองพันยี่สิบหก แต่เจ้าตัวใส่เงื่อนไขเอาไว้ว่าต้องเปิดไฟเขียวให้ไปคุมลิเวอร์พูลหากมีการทาบทามเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้แค่นี้ก็บอกได้แล้วว่ามีใจขนาดไหน
ตัว พู
สอง โรเบโต เดอเชซี กุนซือชาวอิตาเลียนโดดเด่นทีเดียวหลังมาคุมไบรตันต่อจากแกมพอตเตอร์ตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ฤดูกาลที่แล้วพาทีมจบอันดับที่
แล้ว
หก พรีเมียร์ลีกอังกฤษตามหลังลิเวอร์พูลเพียง ห้า คะแนนแม้ว่านกนางนวลไม่อยากจะเสียหน้าใหญ่มือดีคนนี้แต่คงไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเพราะโอกาสคุมลิเวอร์พูลนั้นหอมหวานเหลือเกิน สาม โชเซ่ มูรินโญ่ อดีตกุนซือเชลซีและแมนยูไนเต็ด กลายเป็นฟรีเอเย่นหลังแยกทางกับโรมาแม้ว่าแฟนบอลบางคนอาจจะส่ายหัวไม่อยากได้แต่ว่านายใหญ่วัย หกสิบเอ็ด ปีก็ถือว่ามีชื่อชั้นและโปรไฟล์ไม่ธรรมดาไม่ว่าจะไปคุมสโมสรไหนจะต้องมีแชมป์ติดไม้ติดมือเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะทริปเปิลแชมป์กับอินเตอร์มิลานฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ นั้นตาตึงใจเหลือเกิน สี่ อูไอเอเมอรีเจ้าของสถิติคว้าแชมป์ที่ใครก็ยากจะทำลายคือนำเซบียาเป็นแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีก สาม ฤดูกาลติดต่อกันคือ สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า และ สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก กุนซือชาวสเปนกลับมากอบกู้ชื่อเสียงบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษขึ้นมาอีกครั้งหลังจากล้มเหลวกับอาร์เซนอลเมื่อปีที่แล้วพาแอสตันวิลล่าจบอันดับเจ็ดก่อนจะพัฒนาก้าวกระโดดตอนนี้รั้งอันดับที่สี่โดยสไตล์การคุมทัพของนายใหญ่วัย
หลัง ได้
ห้าสิบสอง ปีนั้นเกมบุกอันน่าตื่นตาตื่นใจก็น่าจะเข้ากันได้ดีที่แอนฟิลด์
เน้น ซึ่ง
ห้า สตีเวนเจอร์ราร์ด
แม้ว่า
ประสบการณ์ในฐานะกุนซือจะน้อยนิดเคยคุมเรนเจอร์แอสตันวิลล่าและปัจจุบันอยู่ที่อันนิติฟากบนเวทีซาอุดิโปรลีกแต่ว่าเดอะคอปหลายคนก็น่าจะพร้อมให้โอกาสคนนี้คืออดีตกัปตันระดับตำนานสตีเวนเจอร์ราร์ดวัย
เพราะ อย่าง
สี่สิบสาม ปีดังนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นได้และเป็นไปได้อย่างแน่นอน ผู้เชี่ยวชาญถอดภาษากายคล็อปป์จากคลิปสัมภาษณ์อำลาลิเวอร์พูล กุนซือหงส์แดงถูกถอดภาษากายในคลิปสัมภาษณ์ที่บ่งบอกว่าเขาหมดไฟทำงานชัดเจน ดาริน สแตนตัน ผู้เชี่ยวชาญด้านการถอดภาษากาย วิเคราะห์ท่าทางของเจอร์กิน คล็อปป์ในคลิปวิดีโอประกาศอำลาตำแหน่งกุนซือลิเวอร์พูล เทรนเนอร์วัย ห้าสิบหก ปีทำช็อกแฟนหงส์ทั่วโลกโดยการประกาศกลางฤดูกาลว่าเขาจะลงจากตำแหน่งหลังจบฤดูกาลนี้
การ
หลังจากทำงานกับสโมสรมายาวนานถึง เก้า ปีพร้อมประสบความสำเร็จพาทีมคว้าแชมป์ทุกรายการ โดยสแตนตัน วิเคราะห์ภาษากายของคล็อปป์ที่บ่งบอกชัดเจนว่าเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ ซึ่งเป็นผลมาจากสิ่งที่ผ่านมาจากการทำงานกับสโมสร โดยเขาได้กล่าวว่า คล็อปป์ดูเหมือนคนที่เหนื่อยมากๆ และคนหมดไฟ เสียงของเขาอยู่ในโทนที่ต่ำลง ระดับเสียงและย่านเสียง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนนั้นเหนื่อยล้า ไม่ใช่แค่ทางกาย แต่เป็นทางใจด้วย มันอาจจะต้องทำให้เขาต้องใช้เวลาหลายเดือน ในการเรียกพละกำลังของเขากลับคืนมา และช่วงเวลาของเขาที่ลิเวอร์พูลมันส่งผลกระทบต่อเขาจริงๆ มันมาถึงจุดที่เขาต้องเลือก ระหว่างสุขภาพของเขาหรืออาชีพของเขา นอกจากนี้สแตนตันยังยืนยันว่าไม่มีปัจจัยภายนอกเข้ามามีส่วนในการตัดสินใจแต่อย่างใด การแสดงออกถึงความเศร้าเล็กๆ ที่เราสามารถเห็นได้บนใบหน้าของเขา เขาก้มหน้าลงและอ้าปากค้าง ทั้งหมดรวมอยู่ในสิ่งที่เขาพูด มันเป็นสิ่งที่ผสมผสานระหว่างความผิดหวังและความเศร้าอย่างแท้จริง ว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากโบกมือลา เขานั่งลูบขาตัวเองบ่อยมาก ซึ่งเป็นท่าทางของการเรียกความมั่นใจให้ตัวเอง เหมือนกับการกอดตัวเอง แล้วบอกว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่จะทำ เขาแสดงให้เห็นถึงความกล้าอย่างมากการเปิดเผยตัวเอง
ใน
ระหว่างถ่ายวิดีโอ แสดงให้ตัวเขาทั้งตัว โดยไม่นั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานหรืออะไรพวกนั้น มันแสดงให้เห็นถึงความซื่อตรงของเขาอย่างมากในสิ่งที่เขาพูด สื่อดังอังกฤษคาดห้าทีมใหม่คล็อปป์หลังเตรียมอำลาลิเวอร์พูล สื่ออังกฤษคาดการหางานใหม่เจอร์กิน คล็อปป์เตรียมแยกทางลิเวอร์พูล มีทั้งสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรป รวมทั้งสองชาติวงการฟุตบอล หลังจากที่เจอร์กิน คล็อปป์ออกมาประกาศเตรียมอำลาลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แม้ว่ายังเหลือสัญญากับหงส์แดง จนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ก็ตาม โดยให้เหตุผลถึงการยุติบทบาทผู้จัดการทีม เป็นเพราะหมดพลัง ล่าสุด เดอะซัน สื่อดังในอังกฤษได้วิเคราะห์หางานใหม่ของเจอร์กิน คล็อปป์หลังเตรียมออกจากถิ่นแอนฟิลด์หลังจากคุมทัพหงส์แดงมายาวนานเกือบ แปด ปีครึ่ง หนึ่ง ทีมชาติอังกฤษ สัญญาทีมชาติอังกฤษของแกเร็ธ เซาเกตกำลังจะหมดลงในสิ้นปีนี้ การคุมทัพที่ไลออนจะทำให้คล็อปป์อยู่ในอังกฤษต่อไป โดยไม่ต้องพบทีมเก่ากับลิเวอร์พูล สอง ทีมชาติเยอรมนี สัญญาของยูเลียน นาเกลมันกุนซือทีมชาติเยอรมนีเป็นเพียงสัญญาระยะสั้นจนจบยูโร สองพันยี่สิบสี่ ดังนั้นการคุมทีมชาติบ้านเกิดมีโอกาสเป็นไปได้ อาจไม่เข้มข้นไม่ใช้พลังงานเยอะเหมือนงานสโมสร สาม เรอัลมาดริด แม้ว่าคาร์โล อันเชลอตติเพิ่งต่อสัญญาไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่หากผลงานไม่ดีในลีก รวมทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อาจมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีม สี่ บาร์เซโลนา ชาบี้ เอร์นันเดส กำลังเจอสถานการณ์กดดันที่บาร์เซโลนา พาทีมอยู่อันดับสามของตาราง โดยตัวชาบีก็ออกมาเปรยว่าจะอำลาสโมสรหากล้มเหลวไร้แชมป์ในฤดูกาลนี้ ห้า โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ก่อนมาคุมลิเวอร์พูล คล็อปใช้เวลา เจ็ด ปีในการคุมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สถานการณ์ของทีมในยุคปัจจุบันไม่เปรียงปังเหมือนยุคของคล็อปซึ่งมีโอกาสที่จะกลับมาคุมทีมเก่าอีกครั้ง